สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกับช่องนกนาพาแซ่บอีกแล้วเนาะค่ะเนาะนกนาก็บ่ได้ถ่ายคลิปโดนละค่ะพี่น้องจักมองกล้องทางใดเนาะ <laughs> นกนาเอารถมาล้างค่ะเอาลูกมาล้าง ลูกถูกแมวแมวไอ้หมากัดเพราะว่ามันเห็นแมวอยู่ในหั้นนะคะแมวอยู่ในรถโอ้ยโพดโพอีหลีเด้อค่ะพี่น้องกูไอ้จนจนล้อมันแตกอะนะคะโพดโพอีหลีโอ้ยนี่ล่ะพี่น้องบุ้มเบิดเลยจ้าเนี่ยค่ะจะเห็นบ่เห็นมันแสนเนาะค่ะนกนามันกัด อันนี้ล้อแตกเลยเด้อพี่น้องนี่แก้มแก้มนกนาเปลี่ยนออกเลยนี่แก้มหม้องนี้มันเป็นหอยห้อยแขวเลยค่ะพี่น้องบุ้มเบิดรถนกนาแหมแฮ่งแต่แพงว่าซั่นนี่ห้อยแขวมันฝังฝังเลยค่ะพี่น้องพลาสติกนี่มันก็ดึงออกมาเลยเด้อค่ะนี่ดึงออกมาเลย ดึงออกมาดังเติบๆนกนานึกว่าผู้ใดซ่อมรถเฮ็ดอันหลังคานกนาก็เลยเอาลงมาเบิ่งคันแม่นลงมาช้ากว่านี้ก็สิแม่นเบิดหลายอันนี้ซีกหนึ่งเด้อค่ะนี่ซีกหนึ่งซีกถ้าฝนแฮ่งคักอาสิพาไปเบิ่งแต่ว่าเอาไปเคลมหั่นล่ะค่ะนกนาเฮ็ดประกันชั้นหนึ่งอยู่นี่จั่งซี้ค่ะแขวมันฝังเลยตัวนี้แขวฝังหลายหม้องอยู่มันขูดมันข่วนรอยอันอันเขี้ยวมันตะกุยนะคะแมวน่ะอยู่ในนี้นี่นกนาเปิดกระโปรงมานั่งตอดปอดอยู่คราวก่อนนี่ลูกมันลูกน้อยมันอยู่ในนี้ตัวน้อยน้อยมันมีหลายแม่จักแม่นแมวผู้ใดแก้ปัญหาบ่ตกพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีวิธีจัดการลูกแมวแม่แมวไล่มันหนีเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะอันนี้พูดบ่นี่แท้นี่นกนาก็สิไปเคลมเพิ่นค่ะนี่เพิ่นก็ว่าบ่ได้เปลี่ยนใหม่ดอกเคาะขึ้นมาว่าซั้นบุ๋มไปเบิดรอยแขวมันล้อจนแตกนกนาละเงิดอีหลีบ่ได้จั่งใดเนาะโพดโพอีหลีค่ะพี่น้องคันบ่ว่าซวยสิว่าโชคดีสิว่าจั่งใดเนาะจ้ะเนาะน่ายอีหลีคันถ้าแม่นมาช้ากว่านี้แม่นรอบคันนกนาว่าแม่นเบิดเด้อค่ะนี่รอยขูดมันคือสิเหลียวบ่เห็นเนาะคือแขวมันเขี้ยวมันน่ะค่ะพู้นพู้นค่ะเอามาล้างออกฝนตกก็ส่างให้มันกลิ่นแมวมันเบิดไปนกนาไปโรงเรียนเมื่อวานนี่เสียงดังเติบๆแม่นหมากัดรถนกนามุ่นเบิดพี่น้องเอ้ยจักแม่นนกนาบ่อยากเว้าคำว่ามันเป็นถึงคราวนี่ล่ะเนาะแต่กี้ออกแมวใส่แมวมาออกรถใส่ลูกนกนาไอ้ใส่รถนกนาบาดนี้เขาไปอยู่อีกเขาไปอยู่บาดนี้หมามันเห็นแมวในรถตัวมันก็กุยตะกุยจนล้อหน้านั่นแตกเลยค่ะพี่น้องโพดโพอีหลีเดะฝนตกก็ได้มาล้างเพราะว่าหยังบ่ให้กลิ่นแมวมันออกไปอยู่หน้าห้องเครื่องอะนะค่ะล้อรถจนอั่นแก้มมันน่ะจนแตกเบิดจนได้เปลี่ยนล้อใหม่ค่ะพี่น้องเพิ่นล้างนกนาเลยบ่เข้าไปใกล้เนาะค่ะเนาะเป็นจั่งใดน้อนกนาแล้วบ่ได้อั่น อัดคลิปลงคลิป YouTube ก็โดนแล้วค่ะพี่น้อง คิดฮอดกันบ่ นกนาก็คาแต่ยาก จั่งแม่นอั่นถึงคราวเนาะ แต่ก่อนนี่ออกลูกใส่อั่นรถนกนาอยู่หน้าหัวหน้ามันนกนาก็ไปงัดออก บาดเที่ยวนี้อั่นเขามาอยู่อีกล่ะ บ่แม่นแมวเจ้าของพอโตพี่น้อง จั่งแม่นเป็นตาหน่ายแรง ไปเคลมเพิ่นก็สิบ่คือเก่าแล้ว มันบุ้มเบิดค่ะ รอยแข้วหมากัด หมาก็โพดก็โพนกนาเห็นแต่ในข่าวเนาะ มาพ้อเจ้าของบัดตาทีนี้ โอ๊ย คิดฮอดกันก็ทักทายเข้ามาได้เด้อค่ะพี่น้อง นางออกมาก็หัวหยองหยองมาจั่งซี้ล่ะ อั่นมาล้างนี่บ่แม่นว่าฝนตกสิมาล้าง มาล้างเพราะว่าอั่นบ่ให้หนูมันนั่น บ่ให้แมวมันได้กิน เอ๊ย หมามันกินแมวนะค่ะ นกนาสิเอาไปโรงเรียน เอาไปเคลมหั้นล่ะ รถก็พึ่งอั่น อั่นตอนพาแม่ไปหาหมอนั่นก็รถชนเนาะค่ะเนาะ รถชนก้นเราก็ไปเคลมมา ไปล่ะ รถคันนี้จั่งแม่นหมานคัก จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง มันก็บ่ได้มีผู้ใดอยากให้มันเกิดอะนะค่ะ แมวก็จั่งไห้อีหลีเข้าไปอยู่ บ่แม่นแมวเจ้าของพอเม็ด จักเท่าใดแม่อยู่หั้นล่ะ อั่น แฟนก็ว่าสิโตนมันให้มันใหญ่ก่อนจั่งมันไป แต่นกนาก็บ่ได้เอาข้าวเอาน้ำให้กิน บ่ได้หวังว่าเพิ่นนั่นรู้ดอก ก็มีแต่เอาไปข้ามรั้วไปวางไว้พู้น ไปกินไกลไกลพู้นข้างบ้านเจ้าของพู้น แต่ว่าเราบ่ได้เลี้ยงนะค่ะ ว่าลูกมันใหญ่แล้วก็ไปอยู่เทิงหลังคาพู้น บัดนี้ก็สิแม่นกลางคืนก็สิแม่นหามคาบลูกเข้าไปนอนหม้องเก่าหั้นตั่ว รึจั่งใดมันหลายแม่ นกนาก็ไปโรงเรียนแล้ววะ อั่น อยู่ นกนาอยู่ชั้นสอง อยู่ตึกชั้นสอง ได้ยินเสียงเติบเติบก็เลยนึกว่า อั่น ผู้ใดมาเฮ็ดอิหยังน้ออยู่โรงเรียนวันหยุด นกนาก็เลยสิมาถอยรถ แล้วมาเบิ่งหมาน่ะรุมรถนกนาอยู่สี่ตัวพู้นค่ะพี่น้อง โพดโพอีหลีเด้อค่ะ โอ๊ย จั่งแม่นเนาะค่ะเนาะ เคยเห็นแต่ในข่าวว่า อั่น หมามันกัดรถ ล้อรถจนอั่น จนฉีกน่ะค่ะพี่น้อง ตรงแก้มมันน่ะนะค่ะ จนได้เปลี่ยนใหม่ ทั้งทั้งที่นกนาเขาก็เปลี่ยนล้อมาเดะ แฟนก็เลยว่า อั่น เจ้าสิไปงึดหยังแต่ว่าล้อมัน ขนาด อั่น ไอ้เหล็กมันยังกัดบุ้มเบิดเนาะค่ะเนาะ ข้างฝาข้างหยังนั่น ไปเคลมก็เพิ่นก็ว่านกนาก็อยากเปลี่ยนใหม่หั้นล่ะ แต่เพิ่นว่าคันเราอันนั้นได้อยู่ เราเคาะเอาว่าซั้น มันก็เศร้าใจอยู่ล่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ มันได้เกิดขึ้นล่ะ ก็ได้แต่ทำใจพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใด แมวก็บ่แม่นแมวโต ผู้ใดมีปัญหาคือนกนานั่น คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ วิธีแก้ปัญหาไล่แมวไล่แนวใด นกนาล่ะบ่รู้แนวสิเฮ็ด แต่ว่ามื้อเช้านกนาจับ จับไล่หนีแล้วล่ะไปเทื่อหนึ่ง จักสิส่ำใดล่ะ แฟนก็เอา อั่น เอาปืนอัดลมแบบปืนแบบบ่ได้เจ็บนั่นไล่ยิง แล้วจั่งสิมาขึ้นรถนกนาอีกตอนใดล่ะ เสียหายหลายเทื่อแล้วค่ะพี่น้อง ปัญหาแมวเพิ่นจักแมวไผ แมวบ่มีเจ้าของน่ะค่ะ บัดยามจั่งใดจั่งก็ถิ้มมันไปจั่งซี้นะ ฝนตกนกนามาล้างหม้องเทื่อมันออกมันสิได้กลิ่นแมวอีก บ่ทันได้เอาไปเข้าเคลมดอกบ่มีรถขี่ ปิดเทอมพู้นล่ะค่ะพี่น้อง เอาไปเดินเรื่องไว้แล้วล่ะ เดินเรื่องไว้รถก็ซ่อมอู่ จักแม่นอิหยังกับรถเด้พี่น้อง ซุปีซุปี ใกล้สิปิดเทอมนี่แม่นโลด จอดไว้ซื่อซื่อเดะเนาะ บ่ได้ชนผู้ใดเดะ ลางเทื่อก็อยู่ไฟแดงก็รถน้ำแข็งก็มาถูดากเอา รถน้ำแข็งมาถูดากว่างหั้นนี่พาแม่ไปหาหมอก็ไฟแดงนกนากำลังสิออกตัวรถเก๋งก็มา งับเอาซะสิบมื้อ สิบมื้อ อั่น อันนั้นค่าเสียจอดเวลาก็บ่ได้จักบาท บ่อยากเว้าคำว่าเพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าอย่าสิ อะไรต้องมาพูดคำว่าซวย ก็จักสิให้ว่าจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นกนาโลด โอ๊ย ให้มีรถคันเดียว พอได้ขี่ไปขี่มาบัดตาทีนี้ เป็นจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามนกนาแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีอีกรอบนะคะเนาะ ว่างหั้นนี่นกนาจับกล้องมือเดียว เป็นจั่งใดน้อค่ะ ผู้ใดอยู่ทางบ้านฝนตกบ่ นกนาก็บ่ค่อยได้ลง ลงคลิปดอกค่ะ มันยาก ผมสั้นผมก็มัด <laughs> เออ มาหาล้างรถออกล้าง ฝนตกก็ช่างนะค่ะ พอได้กลิ่นมันออกไป เนาะค่ะเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้นกนาแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวนกนาสิ อั่น จักสิลงคลิปหยังล่ะ ถ้าอยากไปเบิ่งหยังในเมืองอุบลก็บอกเด้อค่ะเด้อ คันนกนาว่างนกนาก็สิไปเนาะค่ะเนาะ พบพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า เป็นจั่งใดก็ฝากช่องนกนาพาแซ่บแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้นกนาแหน่เด้อจ้าเด้อ พบพ้อกันใหม่จ้า นกนาบ่ได้ลงคลิปโดนล่ะ คันบ่ลงคลิปโดนเนี่ยโฆษณาเพิ่นก็หายค่ะพี่น้อง YouTube นี่เพิ่นเอาใจยากอีหลีเด้อค่ะ โฆษณานกนาหายเทื่อหนึ่งนกนาต้องกดรายงานไปเนาะค่ะเนาะ มองกล้องก็ยังบ่ถูก <laughs> บ่ได้ลงโดนหลายจนบ่รู้ว่า อั่น มองกล้องไปทางใดเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดค่ะทางบ้าน เม้นมา คอมเมนต์มาแหน่เด้อ เอฟ ซี เด้อ นกนาบ่เอิ้น เอฟ ซี ดอกเนาะ นกนาเอิ้น อั่น พี่น้องเรานี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ ทักทายกันบ่ได้คิด บ่ได้เห็นกันโดนเนาะค่ะเนาะ ทักทายทางนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ พบพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ